ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไปมีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ย
รับพรจากหลวงพ่อคูณเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์สาธุกันมาด้วยนะครับ วันนี้จะได้รวยๆเฮงๆกับเขาบ้างนะครับ และสำหรับฮานอยคลิปนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งนอยธรรมดาและนอย วี ไอ พี เลยนะครับ มาดูงวดของวันนี้นะครับ แอดมินก็ได้รวบรวมเลขจากกลุ่มเพจและกลุ่มไลน์ต่างๆ ที่เขาได้ให้กันมากที่สุดในเวลานี้นะครับและเลขที่หลายสำนักให้มาตรงกันก็มีดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับสายวิ่งเม็ดเดียวเลือกที่ชอบนะครับ แอดมินว่ามาแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งตัว และสำหรับชุดคู่นะครับ ก็ทำการจับคู่มาให้มีเลขดังต่อไปนี้ คำเตือนนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ไม่ได้การันตีว่าจะถูกเสมอไปนะครับ เลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้สติในการรับชมนะครับ สำหรับชุดเลขบนล่างก็มีดังต่อไปนี้นะครับ และเลขเด่นตรงเป้าสำหรับสายวิ่งนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้ ชอบตัวไหนก็จิ้มกันได้เลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องน้องใหม่ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดเลขในงวดต่อไปนะครับ อัปเดตกันทุกๆวันเลยนะ